กับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่าน ผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป ก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ ผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ หรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็คือวัตถุมงคลเหรียญที่ระลึกของพระครูกิตติอุดมญาณหลวงปู่ไม อินทสิริ วัดป่าเขาหลวง อยู่ที่บ้านคลองสมบูรณ์ตำบลละเลิงอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมานะครับในปัจจุบันนี้หลวงปู่ท่านได้ละสังขารแล้วเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม ปีพ.ศ. 2564 สิริอายุหลวงปู่ได้ 73 ปี 54 พรรษานะครับผมที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับผมเหรียญที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้ครับตาม ทำเนียบเหรียญนะครับผมก็จะอยู่ในลำดับเหรียญรุ่นที่3นะครับผม เนื้อหาในการจัดสร้างมีทั้งที่เป็นเนื้อทองคำ เนื้อเงินเนื้อเงินลงยานะครับแล้วก็เนื้อทองแดงรมดำนะครับเดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนเลยครับ ลักษณะรูปพรรณเหรียญรุ่นที่3ของหลวงปู่ไมนะครับผมก็จะเป็นเหรียญทรงไข่เกือบกลมนะครับผมยกขอบสูงนะครับตรงกลางจะเป็นรูปของหลวงปู่ไม อินทสิริในท่านั่งสมาธิแบบเต็มองค์นะครับผมอักขระลายยันต์ประกอบด้านข้างก็เป็นพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ นะโมพุทธายะนะครับผม ตัวหนังสือด้านล่างนะครับผมหลวงพ่อไม อินทสิรินะครับผมแล้วก็จะมีโค้ดตอก ใต้อาสนะของหลวงปู่นะครับผมก็จะมีโค้ดเลข1กลับหัวนะครับผมแล้วก็ ลักษณะเป็นพยัญชนะนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นตัวมอม้าหรือเปล่านะครับนี่ฮะ เป็น กลมๆนะครับผมแล้วก็มีอักษรอยู่ตรงกลางนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นมอม้านะครับผมถ้าผิดพลาดก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันครับ สำหรับด้านหลังก็จะเป็นอักขระลายยันนะครับผมเป็นตาราง16 ช่องนะครับผมคล้ายๆกับยัน ตีนิสิงเหนะครับผมตีตารางไว้16 ช่องนะครับผมนะมะนะอะนะพะนะพะ พะอะนะพะ พะอะพะอังนะครับผมนี่ฮะ พุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆอรหังนะครับผมแล้วก็ ยันที่อยู่ด้านล่างเขียนนะโมพุทธายะนะครับผมศักราชปีพ.ศ. 2551นะครับผมสภาพผิวเหรียญที่นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมนะครับผมเป็นกระด่างกระดำนะครับผมพอดีมีคนนำมา ขายให้กับผมที่บ้านนะครับผมพอดีฝุ่นละอองแล้วก็ มีสภาพขึ้นสนิมเขียวนะครับผมน่าจะ เป็นจากการเก็บรักษาที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมเนี่ยผมก็นำมาล้างนะครับผมสภาพก็ อย่างที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผม มาดูต่อครับผม ขมวดยันด้านข้างก็จะบรรจุตัวนะไว้ทั้ง4มุมนะครับผมเนี่ยบรรจุตัวนะไว้แล้วก็เป็นอุณาโลมนะครับผมตัวหนังสือด้านบนเขียนวัดป่า เขาภูหลวงนะครับผม บ้านคลองสมบูรณ์ตำบลละเลิง อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมานะครับนะฮะเดี๋ยวพลิกกลับมาดูด้านหน้าอีกทีหนึ่งนะครับผมด้านข้างที่ผมยังไม่ได้ ชี้จุดนะครับผมก็คือจะขนาบสองข้างนะครับผมก็จะมี มะอุณาโลมนะครับผมแล้วก็ณอุณาโลมนะครับผม นี่ฮะ สอนยันแล้วก็ ตัวตัดด้านข้างนะครับผมนะฮะตัวตัดด้านข้างก็จะเป็นตัวตัดแบบปกติธรรมดานี่แหละครับผมแต่ว่ามีพิเศษอยู่ ตรงจุดหนึ่งนะครับผมบริเวณ 11 นาฬิกานะครับผมเนี่ยฮะ เนี่ยจะมีขีดตั้งอยู่3ขีดนะครับผม ขีดตั้ง3แท่งนี้ฮะผมคิดว่า ผู้จัดสร้างน่าจะตั้งใจนะครับผมอันนี้ผมคิดเอาเองนะครับผมอาจจะเป็นเหตุบังเอิญก็ได้นะครับผมนี่ฮะ ขอบตัดค่อนข้างที่จะ เหรียญค่อนข้างที่จะหนานะครับผมประมาณ1มิลหรือ1มิลลิเมตรกว่าๆนะครับผมแต่น่าจะมากกว่า1มิลนะครับผมอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผม กะเอาโดย ประมาณนะครับผม เหรียญปั๊มแล้วก็เจาะรูร้อยห่วงในตัวครับ หลวงปู่ไม อินทสิริเนี่ยนะครับผมท่านอุปสมบทเป็นพระในปีพ.ศ. 2511 นะครับผม ท่านได้ มีโอกาสศึกษาธรรมกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระกรรมฐานที่เป็นศิษย์สำคัญของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตหลายรูปนะครับผมที่เช่นหลวงปู่ศรีอุจโยนะครับผมแล้วก็ หลวงปู่อ่อนญาณสิรินะครับผมกับหลวงปู่อ่อนญาณสิรินี่เรียกได้ว่าหลวงปู่ไม อินทสิรินี่ท่านเป็นธรรมทายาทโดยตรงเลยนะครับผมเพราะว่าศึกษาธรรมอยู่กับหลวงปู่อ่อน นานพอสมควรนะครับผม แล้วก็วัตถุตรงต่างๆนะครับผมของหลวงปู่ไมเนี่ยนะครับผมเป็นวัตถุมงคลที่ มีประสบการณ์นะครับผมว่ากันว่าท่าน มีความสัมพันธ์ในอดีตชาตินี่เคยเป็น ลูกศิษย์ของ พระอุปคุตนะครับผมทำให้ท่าน สามารถที่จะอธิษฐานจิต ให้เป็นไปในทางมหาปราบนะครับผมปราบอาถรรพ์ต่างๆนะครับผมใครที่มี ผีเจ้าเข้าศูนย์นะครับผมนำรูปของหลวงปู่ไมเนี่ยครับผมไปอธิษฐานเนี่ยก็สามารถที่จะไล่ผีได้นะครับผมหรือแม้แต่หลวงปู่ไมเองนะครับผมท่านก็บอกว่าที่ไหนมีผีดุนี่ให้ติดรูปของท่านนะครับ ใน ช่วงเวลาหนึ่งนะครับผมที่คนชอบทดสอบพุทธคุณวัตถุมงคลต่างๆนะครับผมมีคนนำเหรียญของหลวงปู่ไมนะครับผมไปทดสอบยิงดูนะครับผมปรากฏว่าปืน ยิงไม่แตกเลยนะครับผม นะฮะ เรื่องราวเรื่องเล่าของวัตถุมงคลของหลวงปู่ไมนี่มีอยู่มากนะครับผมหลายเรื่องด้วยกันนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆถ้าสนใจในเรื่องนี้ก็สามารถที่จะ search เข้าไปค้นเรื่องราวต่างๆนะครับผมที่เกี่ยวกับวัตถุมงคลของหลวงปู่ไมได้นะครับผม นี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับผมที่ทำให้วัตถุมงคลในรุ่นใหม่ๆในสายเดียวกันในสายกรรมฐานนี่วัตถุมงคล เหรียญต่างๆของหลวงปู่ไมไม่ว่าจะเป็น ตะกรุดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเหรียญนะครับผมหรือว่า รูปลักษณ์ของพระอุปคุตนะครับผมที่สร้างขึ้นแล้วก็ได้รับการอธิษฐานจิตจากหลวงปู่ไมนี่ มีราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับผมแต่ว่าก็ไม่ถึงขนาดที่ว่า เข้าไม่ถึงนะครับผมแต่ว่าถ้าเทียบกับ ราคาเช่าหาวัตถุมงคล ที่อยู่ในสายเดียวกันในยุคใหม่นี้นะครับผมหลวงปู่ไมนี่ก็ถือได้ว่า เป็นที่นิยมนะครับผม นี่ฮะ อักขระลายยันต์ต่างๆนะครับผมก็เรียกได้ว่าเข้มขลังนะครับผมเหรียญที่นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมนี่ก็เป็นเหรียญอาจจะไม่ใช่เหรียญรุ่นแรกนะครับผมเป็นเหรียญรุ่นที่3นะครับผมตามลำดับใน ทำเนียบเหรียญที่ลูกศิษย์ลูกหาได้จัดลำดับเอาไว้นะครับผมแต่ก็ไม่ค่อยปรากฏให้เห็นมากนักนะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ